เราเดินไปเรื่อยๆ นี่ มอไซค์จอดเพียบเลยอ่ะ โอ้ตรงนู้นก็เพียบนู่น ตกปลาเพียบเลย ทำไมเยอะจังเลยอะมอเตอร์ไซค์ ก็น่าจะแบบเป็นคนพื้นที่เนาะ หรือว่าเขามาทำงานที่นี่กันแล้ว มาทำงานกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราเดินไปตรงที่ ตรงนู้นอ๋อเดินงานท่าเรืออยู่นั่น ตรงนี้มีร้านค้าด้วย ร้านค้าตรงทางเดินไปที่ ภัตตาคารเกาะลอย รอยัลไทยโปลีเรือ ตำรวจน้ำ หรือว่าเข้ามาขึ้นเรือกันที่นี่ เพื่อไปเกาะสีชังแล้วเราลองไปสำรวจดู หรือว่าคือคนสีเกาะ คนที่ศรีราชาเนี่ย เขาไปทำงานที่เกาะสีชังกันแน่ๆเลย นี่ตกปลา
อ๋อ โหดูลมเลยแม่งโคตรแม่นเลยลมแม่งมาแบบ
เกินแต่กับน้องเรา
วันนั้นตอนจองไอ้เป้บอก พี่เปลี่ยนคนจองมั้งดีกว่าคนจองคนเดิมแม่งไม่ได้เรื่อง
ย้ายมาวันอาทิตย์สิ
จองไม่ได้แล้วมันจองไปแล้วเราฟังแล้ว
ท่าเรือไปเกาะสีชังเหรอครับ
ครับ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
นู่นป้ายตั๋วอยู่นู่นพี่
ครับอ๋อซื้อตั๋วอยู่ที่นู่น
ครับเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
จะออก
ทำไมมอเตอร์ไซค์จอดเยอะแยะเลยหรือว่าเขาคนศรีราชาไปทำงานที่นู่น
ก็นักท่องเที่ยวแหละครับ
มอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
ใช่
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
เนี่ยเรือ เนี่ยดูนักท่องเที่ยวเต็มเรือแล้วเนี่ยพี่เขาจะออกแล้วเรือ
ไปเช้าเย็นกลับ
แล้วแต่
แล้วแต่เขาอะครับมีค้างมีอะไรอย่างเงี้ย
ค้างมีอะไรเงี้ยพี่
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับ
เช้าเย็นก็ได้ที่เขา
โอ้มอเตอร์ไซค์ที่เห็นเยอะๆนะเป็นนักท่องเที่ยวนะ เออ เนี่ยคนเต็มเรือเลยอ่ะ เพราะตอนแรก นึกว่าเป็นแบบคนศรีราชาไปทำงานที่เกาะสีชัง ไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวโอ้โหแต่เป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะแต่มันก็น่าจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าวัยรุ่นเต็มเลย เนี่ยมาซื้อตั๋วที่นี่ นี่ไง เรือ นักท่องเที่ยวเต็มเลยอ่ะเนี่ย นั่นก็เยอะเลยอ่ะมีชั้นล่างชั้นหนึ่งเต็มเลยอ่ะ เรือชื่อสีชังพาเลท อ๋อ นี่ นี่ไง ตาราง นี่ตารางนี่คือของแท้แน่นอน ศรีราชาเกาะสีชัง น่าจะหมายถึงออกจากเกาะสีออกจากศรีราชาออกจากเกาะสีชัง อ๋อคันสุดท้ายอยู่ได้เราสามารถอยู่ได้ถึง6 โมงเย็นเลยนะ6 โมงเย็นคือไปเช้าเย็นกลับ อ๋อไว้เรามาดีกว่าไว้ไปเที่ยว6 โมง6 โมงครึ่งเฮ้ย7 โมง ก็น่าจะได้เที่ยวได้ทั้งวันไม่ต้องนอน อ๋อค่าขึ้นเรือ60 บาท รับเฉพาะเงินสดไม่รับโอน
ဒီရပဲရှိရလားလို့စပီပိုရှိရစပီပိုဘယ်လောက်လဲဟာကီခုံးဆိုငါတို့ဘယ်နှယောက်လဲ2 4 6 9အဲခုရချက်ခုံးကလူဆောင်ခုံးကဟမ်ပိုင်ကန်စံခစံခအတော့ပြန်3000နဲ့အနည်းခုနေ့မှာနော်ဝန်နိမိတ်မှာဝန်နိမိတ်ကတဲ့မနေ့မပြန်မှာဟာနိုင်နော်အဲ့တော့တော့ပြန်3000နဲ့အဘယ်နှယောက်ရှိငါတို့ကဟမ်စပီပုံနဲ့လေ สองใบ စီးပေါ်ပြောနေစီးတယ်စီးတယ်စီးတယ်အဲ့ဒါတော့လေอืม နော်ဒီတော့ဟုတ်တယ်ကားပြန်
เหมาไปกลับ 3,000 กลับตอนไหนก็ได้ อ๋อ คนเพียบเลยอ่ะ คนไปเที่ยวเยอะมาก วันเสาร์เยอะมากๆ อืม
ဒီရနဲ့တော့လို့ရှိရင်နိုင်တော့ကြာတယ်တော့15မိနစ်ပဲကြာတယ်
อันนี้น่าเข้าเขาน่าจะเหมาเรือไป